โจทย์กำหนดให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อน ถ้าลบหนึ่งบวกรูท สาม ไอ เป็นรากที่ห้าของ z สิ่งที่โจทย์ถามก็คือรากที่สองของ z คือจำนวนในข้อใดต่อไปนี้ งั้นน้องมาหาค่า z จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนนี้กันก่อนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับน้อง สาม เป็นรากที่สองของเก้า น้องจะได้ว่า สาม ยกกำลังสอง จะมีค่าเป็น เก้า นะครับ ดังนั้นจากที่โจทย์บอกมาว่าลบหนึ่งบวกรูท สาม ไอ เป็นรากที่ห้าของ z น้องก็จะได้ว่าลบหนึ่งบวกรูท สาม ไอ ยกกำลังห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ z นะครับ ซึ่งการที่น้องจะหาลบหนึ่งบวกรูท สาม ไอ ยกกำลังห้าได้เนี่ย น้องต้องเขียนลบหนึ่งบวกรูท สาม ไอ ให้อยู่ในรูปแบบเชิงขั้วก่อนนะครับ ซึ่งรูปแบบเชิงขั้วเนี่ยมันจะอยู่ในรูป r คูณกับ cos theta บวก i sin theta นะครับ ซึ่ง r เนี่ยก็คือขนาดของจำนวนเชิงซ้อนนี้นะครับ ก็คือลบหนึ่งยกกำลังสอง บวกกับ รูทสามยกกำลังสอง แล้วก็ถอดรูทสอง ลบหนึ่งยกกำลังเลขคู่ได้หนึ่ง รูทสามยกกำลังสอง รูทหายไปได้สาม หนึ่งบวกสามได้สี่ รูทสี่ก็จะมีค่าเป็นสองนะครับ อ่าดังนั้นน้องจะได้ r เป็นสองแล้วนะครับ อ่าต่อมานะครับก็ให้น้องดึงสองเนี่ยออกจากลบหนึ่งบวกรูท สาม ไอ น้องก็จะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสอง บวกกับรูทสามส่วนสอง ไอ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดน้องเอาสองเข้ามาคูณแจกแจงเข้าไป น้องก็จะได้ลบหนึ่งบวกรูท สาม ไอ เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาซึ่งถ้าเกิดเทียบกันน้องก็จะได้ว่า cos theta มีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสอง และ sin theta มีค่าเป็นรูทสามส่วนสอง อ่างั้นพี่ถามน้องนะครับ cos ของมุมอะไรมีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสอง sin ของมุมอะไรมีค่าเป็นรูทสามส่วนสอง น้องรู้ใช่ไหมครับว่า cos หกสิบองศาเนี่ย มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสอง และ sin หกสิบองศาเนี่ย มีค่าเป็นรูทสามส่วนสอง ซึ่งจากวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ ก็คือวงกลมที่มีรัศมียาวหนึ่งหน่วย หกสิบองศาก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งพิกัด x ก็คือค่า cos หกสิบ องศานะครับ ก็คือหนึ่งส่วนสอง พิกัด y ก็คือ sin หกสิบ องศานะครับ ก็คือ รูทสามส่วนสอง ซึ่งถ้าเกิดน้องลองดูตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งมุมตรงนี้เป็นมุม หกสิบ องศาเหมือนกัน เนื่องจากความสมมาตรของวงกลม น้องจะได้ว่าระยะนี้กับระยะนี้ก็ต้องเท่ากันนะครับ ดังนั้นพิกัด x ตรงจุดนี้ก็ต้องมีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสอง และระยะนี้กับระยะนี้ก็ต้องเท่ากันด้วย ดังนั้นพิกัด y ตรงจุดนี้ก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับ ก็คือรูทสามส่วนสอง ซึ่งจุดนี้มุมของมันก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบอีกหกสิบ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ งั้นน้องก็รู้แล้วนะครับว่า cos ของมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสอง ไซน์ของมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา มีค่าเป็นรูทสามส่วนสอง ดังนั้นมุมเซตาตรงนี้จึงมีค่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ดังนั้นน้องจะสามารถเขียนจำนวนเชิงซ้อนนี้ให้อยู่ในรูปแบบเชิงขั้วได้แล้วนะครับ ซึ่งจำนวนเชิงซ้อนนี้ยกกำลังห้าก็จะมีค่าเท่ากับ z นะครับ ซึ่งการที่น้องจะยกกำลังห้าเชิงขั้วตัวนี้ น้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า เชิงขั้ว r คูณกับวงเล็บ cos เซตาบวก i sin เซตาทั้งหมดนี้ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง n คูณกับวงเล็บ cos n เซตาบวก i sin n เซตาก็คือให้น้องนำ n เนี่ยมายกกำลัง r นะครับ แล้วก็นำ n เนี่ยมาคูณกับเซตานะครับ ดังนั้นตรงนี้น้องก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังห้าคูณกับวงเล็บ cos หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาคูณกับห้าก็คือหกร้อยองศา บวกกับ i sin หกร้อยองศานะครับ ซึ่งสองยกกำลังห้าก็มีค่าเป็นสามสิบสองนะครับ ดังนั้นน้องจะสามารถหาค่า z มาได้แล้วนะครับ จากเมื่อกี้ที่น้องหาค่าของ z มาได้แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาหาสิ่งที่โจทย์ถามกันก็คือรากที่สองของ z ซึ่งการจะหารากที่สองของ z ได้เนี่ยน้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า รากที่ n ของ z ที่อยู่ในรูปแบบเชิงขั้วนี้นะครับ คือรูทที่ n ของ r คูณกับวงเล็บ cos ของมุมเซตาบวกสามร้อยหกสิบองศา k ส่วนด้วย n บวกกับ i sin ของมุมเดียวกันนะครับ เมื่อ k เป็นสมาชิกของเซตที่มี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง n ลบหนึ่ง ซึ่งโจทย์นะครับน้องให้เราหารากที่สองของ z ดังนั้น n ก็คือสองนะครับ สองลบหนึ่งได้หนึ่งดังนั้นเซตนี้ก็จะมีแค่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ r มีค่าเป็นสามสิบสองนะครับ และเซตามีค่าเป็นหกร้อยครับ อ่างั้นน้องเริ่มมาหารากที่สองของ z ตัวแรกกันเลยนะครับ คือที่ k เท่ากับศูนย์น้องจะได้เป็นรูทที่สองของสามสิบสองคูณกับวงเล็บ cos ของมุมหกร้อยบวกกับสามร้อยหกสิบคูณกับศูนย์ส่วนด้วยสอง ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับหกร้อยองศาส่วนด้วยสองน้องก็จะได้สามร้อยองศานะครับ บวกกับ i sin ของมุมเดียวกันนะครับก็คือสามร้อยองศาอ่าและรากที่สองของ z ตัวที่สองนะครับก็คือที่ k เท่ากับหนึ่งน้องก็จะได้เป็นรูทที่สองของสามสิบสองคูณกับวงเล็บ cos ของมุมหกร้อยองศาบวกสามร้อยหกสิบองศาคูณกับหนึ่งส่วนด้วยสองสามร้อยหกสิบองศาคูณกับหนึ่งได้สามร้อยหกสิบองศาหกร้อยองศาบวกกับสามร้อยหกสิบองศาก็จะได้เก้าร้อยหกสิบองศาเก้าร้อยหกสิบองศาหารสองน้องก็จะได้สี่ร้อยแปดสิบองศานะครับ บวกกับ i sin ของมุมเดียวกัน ก็คือมุมสี่ร้อยแปดสิบองศา